วันนี้ในส่วนของเพจ Phapanrim เรานะครับพามานอกสถานที่อีกหนึ่งวันนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าใครเป็นชาวหาดใหญ่จะรู้นะครับตรงนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นใจกลางหาดใหญ่นะครับบริเวณลีการ์เด้นนะครับหรือว่าโรงแรมเซ็นทารานั่นเองนะครับเหตุผลที่ผมพามาที่นี่วันนี้นะครับเพราะว่าระหว่างวันที่ 7 กับวันที่ 8 กันยาเนี่ยทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าของกระทรวงพาณิชย์นะครับจะมีงานจัด ออกบูธนะครับให้กับทาง SME แล้วก็ผู้ประกอบการท้องถิ่นนะครับ แบรนด์ Phapanrim ก็จะเป็นหนึ่งในแบรนด์นะครับที่จะมาร่วมออกบูธด้วยนะครับเราจัดอยู่บริเวณชั้น 6 ของทางโรงแรมเซ็นทารานะครับก็พอดีวันนี้เป็นช่วงเช้าประมาณ 8:30 นนะครับตอนนี้นะครับก่อนจะเข้างานเนี่ยก่อนจะออกบูธเปิดบูธเนี่ยผมก็เลยพามาดูบรรยากาศภายในบริเวณรอบนอกก่อนนะครับเหมือนเช่นเดิมทุกครั้งที่เรามีโอกาสไปถ่ายทำนอกสถานที่นะครับ2 วันที่ผ่านมา2 วันนะครับเมื่อวานกับวันนี้นะครับก็จะมาออกบูธอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็เรียกว่านำสินค้านะครับที่เราทำออกมาไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรือเสื้อผ้าเนี่ยมาร่วมออกบูธ ก็ถือเป็นการโปรโมทไปอีกทางหนึ่งนะครับแล้วก็เช่นเดิมนะครับเดี๋ยวก่อนจะขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายบริเวณรอบๆนะครับของใจกลางเมืองหาดใหญ่ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของโควิดหลายประเทศก็ปิดประเทศอยู่นะครับตอนนี้นะครับรวมถึงประเทศไทยด้วย ก็นักท่องเที่ยวก็จะบางตานะครับปกติที่นี่เนี่ยถ้าเป็นช่วงสถานการณ์ปกติเนี่ย หาดใหญ่นะครับก็จะเป็นนักท่องเที่ยวมาเลนะครับสิงคโปร์นะครับที่จะเข้ามานะครับหรืออาจจะเป็นพี่น้อง ต่างจังหวัดนะครับหรือต่างอำเภอก็จะเข้ามาเที่ยวที่นี่นะครับช่วงนี้ก็จะเงียบเหงานิดนึงแล้วก็ ประจวบกับว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเช้าประมาณ 8:30 นอย่างเงี้ยคนก็อาจจะยังน้อยๆอยู่นะครับ ก็พอดีตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับผมมาก่อนเวลาที่ทางผู้จัดงานก็จะเปิดบูธนะครับก็เลยพามาถ่ายอันนี้อยู่ภายในโรงแรมแล้วนะครับโรงแรมเซ็นทาราที่หาดใหญ่นะครับตรงนี้ชั้น 6 นะครับตรงส่วนนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับ ผมคิดว่าอาจจะเป็นเหมือนล็อบบี้ก็ได้นะครับที่เป็นสำหรับให้แขกที่มาพักทางโรงแรมเนี่ยเข้ามานั่งดื่มกินนะครับก็จะมีบริเวณบาร์นะครับ เสิร์ฟเครื่องดื่มแล้วก็มุมนี้ก็จะมีน่าจะเป็นพวกดนตรี folk song นะครับดนตรีสดนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ส่วนข้างบนเนี่ยก็คือจะเป็นกระจกใสนะครับจริงๆบรรยากาศตรงนี้ผมถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็มานั่งสบายๆนั่งคุยนั่งฟังเพลงกันได้นะครับ บริเวณจัดงานบูธของกระทรวงพาณิชย์ที่ผมบอกเนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะครับตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดูนะครับจะมีโต๊ะลงทะเบียนแล้วก็ตอนนี้ ผู้ประกอบการบางส่วนก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับเพื่อจะมาเปิดบูธมาแต่งร้านค้าอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะประมวลภาพนะครับบรรยากาศในงานนะครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับวันนี้เป็นวันที่2นะครับที่อัดคลิปพอดีเมื่อวานเนี่ยว่าจะอัดคลิปแล้วก็มันยุ่งๆนะครับเมื่อวานเป็นวันแรกด้วยนะครับมีพิธีเปิดแล้วก็เรามา set up มาจัดบูธจัดอะไรเนี่ยก็เลย ไม่ได้ทำการถ่าย มานั่งคุยกันอย่างนี้นะครับแต่วันนี้เนี่ยเป็นวันที่2ก็พอมีเวลานะครับก็มาเช้าหน่อยนึงแล้วก็มานั่ง เก็บภาพบรรยากาศนะครับภายในบริเวณพื้นที่ของโรงแรมนะครับแล้วก็รอบนอกให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เดี๋ยวไปดูกันข้างในนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ซึ่งเป็นวันที่2นะครับวันสุดท้ายของงานนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เดี๋ยวขอเสียงปรบมือสักนิดนึงได้ไหมคะ ต้อนรับวันที่สดใสของวันนี้ของเราค่ะ ในช่วงนี้ค่ะดิฉันก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งานพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อต6ค่ะ ซื้อง่ายถูกใจใกล้บ้าน ซึ่งวันนี้ค่ะดิฉันแตงโมพัชรัตน์บรรเริงโชคค่ะ ก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรดูแลทุกๆท่านภายในงานวันนี้นั่นเองค่ะ และก่อนอื่นเลยค่ะดิฉันต้องขอขอบพระคุณนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมงานของเราเป็นอย่างคับคั่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์ค่ะพาณิชย์จังหวัดนะคะ รวมไปถึงค่ะกับสมาคมค้าส่งค้าปลีกนะคะ แล้วก็มีร้านค้าส่งค้าปลีกค่ะ ทั้งระดับอำเภอแล้วก็ระดับจังหวัดรวมไปถึงค่ะ กับร้าน SME นะคะผู้ประกอบการค่ะสินค้าโอท็อปที่ได้นำสินค้าต่างๆค่ะ มาร่วมจัดแสดงภายในงานของเราค่ะ และจัดแสดงอย่างเดียวยังไม่พอนะคะ ภายในงานนี้ค่ะ ทุกท่านยังจะได้เจอค่ะสินค้าราคาถูกที่ลดราคากันเป็นพิเศษด้วยค่ะ และแน่นอนค่ะสำหรับงานของเรานะคะก็ได้จัดกิจกรรมค่ะ แบบนี้ขึ้นมานะคะตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคมค่ะ และเราก็จะจัดไปจนถึงวันที่ 30 กันยายนเลยทีเดียวนะคะ กับงานพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อต6ซื้อง่ายถูกใจใกล้บ้านค่ะ ซึ่งเราก็ได้เริ่ม kick off กันนะคะ ตั้งแต่ภาคอีสานนะคะตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ภาคเหนือ ภาคกลาง และสุดท้ายท้ายสุดนี้ค่ะ มาอยู่กันที่ภาคใต้ของเรา ซึ่งเราจะเริ่ม kick off กันที่จังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ เรามาอยู่กันที่นี่นะคะโรงแรมเซ็นทาราหาดใหญ่ค่ะ และในช่วงนี้ค่ะก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะคะท่านประธานในพิธีค่ะ คุณฉัตรสุดาชุมแสงค่ะ ได้เดินทางมาถึงภายในงานของเราแล้วนะคะ ดิฉันขอนำพาทุกท่านค่ะ เข้าสู่ช่วงพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ ลำดับถัดไปค่ะดิฉันขอเรียนเชิญค่ะ คุณฉัตรสุดาชุมแสงท่านประธานในพิธีค่ะ พาณิชย์จังหวัดสงขลานะคะ ได้ให้เกียรติขึ้นกล่าวเปิดงานนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
ค่ะ เรียนผู้ประกอบธุรกิจ ค้าส่งค้าปลีกนะคะ ท่านผู้ประกอบการสินค้าโอท็อปและสินค้าชุมชน ร้านค้าโชห่วยนะคะ เจ้าหน้าที่จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า รวมถึงท่านผู้มีเกียรติและก็สื่อมวลชนทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ได้เห็นทุกท่านนะคะ มาร่วมในกิจกรรมเชื่อมโยงเครือข่ายนะคะ ซึ่งกิจกรรมเชื่อมโยงเครือข่ายในการส่งเสริมการทำการตลาดร่วมกัน พาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อต6ซื้อง่ายถูกใจใกล้บ้านในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะ
ก็อย่างที่ได้นำเสนอไปนะครับ การจัดงานในครั้งนี้เนี่ยเป็นการจัดงานของทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าของกระทรวงพาณิชย์นะครับเขาจัดกันมาตั้งแต่ทางภาคเหนือนะครับ แล้วก็ลงมาทางอีสานนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็มาภาคกลาง แล้วก็มาปิดท้ายนะครับที่ภาคใต้นะครับ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาวันที่ 7 กับวันที่ 8 นะครับจันทร์อังคารที่ผ่านมาซึ่งการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยก็จัดขึ้นที่โรงแรมเซ็นทรา ชั้น 6 นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าทางคณะผู้บริหารหรือว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขามี concept งานในลักษณะแบบไหนนะครับ แต่จริงๆถ้าจะถามผมในฐานะของผู้ประกอบการทั้งตัวผมเองแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยเขาก็จะติงมาเหมือนกันนะครับคล้ายๆกันก็คือว่าการจัดงานในลักษณะงานมาออกโชว์สินค้าในลักษณะแบบนี้นะครับน่าจะนะครับใช้คำว่าน่าจะเนี่ยไปจัดตามห้างสรรพสินค้า จะดีกว่านะครับเพราะว่า ตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็คือลูกค้าหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยที่เขาไปเดินจับจ่ายใช้สอยซื้อของกันในห้างเนี่ยเขาจะมีโอกาสที่จะมาเจองานในลักษณะของผู้ประกอบการมากกว่านะครับแต่พอมาจัดในพื้นที่ของโรงแรมในลักษณะแบบนี้เนี่ยเท่ากับว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยกลายเป็นผู้ที่มาพักในโรงแรมเลยนะครับเป็นแขกที่มาพักในโรงแรม คนนอกนะครับแทบจะไม่มีโอกาสผมเรียกว่าไม่มีโอกาสเลยนะครับที่เขาจะขึ้นมาชั้น 6 เพื่อจะมาดูงานในลักษณะตรงนี้แน่นอนเพราะว่าด้วยความที่ว่าโรงแรมมันไม่ใช่เป็นสถานที่ที่ใครจะมาเดินเล่นกันว่าอย่างนั้นเถอะนะครับแต่ถ้าเป็นการจัดอบรมสัมมนา เชิงวิชาการหรืออะไรก็ตามเนี่ยการจัดในห้องประชุมของโรงแรมเนี่ยก็เป็นห้องที่มันเหมาะนะครับผมถือว่าเป็นเหมาะแล้วก็สมควรอย่างยิ่งนะครับในลักษณะการจัดงานแบบนั้นแต่พอเป็นการจัดงานในลักษณะที่ว่า ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการนำสินค้ามาโชว์เพื่อจะเจอกับประชาชนเนี่ย แนะนำเลยนะครับว่าควรจะ
ในโอกาสนี้นะคะก็ขอให้ผู้ประกอบการทุกท่านนะคะ
ลงไปในห้างสรรพสินค้าหรือไม่ก็เป็นศูนย์ประชุม
จงมีแต่ความสุขนะคะและก็มีความสำเร็จทุกประการนะคะแล้วก็ในโอกาสนี้ก็ขอถือ ตรงนี้นะคะเปิดกิจกรรมนะคะการเชื่อมโยงเครือข่าย การทำการตลาดร่วมกันพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อต 6ซื้อง่ายใกล้บ้านและก็ถูกใจนะคะอย่างเป็นทางการณบัดนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีนะคะคุณชสุดาชุมแสงค่ะพาณิชย์จังหวัดสงขลาเป็นอย่างสูงนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญท่านประธานนะคะยังอยู่กับเราด้านบนเวทีค่ะเพราะว่าช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะจะเป็นช่วงเวลานะคะแห่งความทรงจำแล้วก็เป็นช่วงเวลาแห่งความสำคัญนะคะของพวกเราทุกคนแล้วค่ะเพราะเราจะมีการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะกับงานพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนลด6ซื้อง่ายถูกใจใกล้บ้านค่ะซึ่งเราจัดกันขึ้นนะคะที่ภาคใต้ค่ะเราจะเริ่ม kick off กันที่นี่นั่นเองค่ะและในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะขอเรียนเชิญนะคะท่านประธานในพิธีค่ะยืนตรงหน้าหีบของเราเลยค่ะเป็นหีบสมบัติค่ะที่เราจะมาเปิดไปพร้อมๆกันนะคะและแน่นอนค่ะเดี๋ยวยังไงขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะช่วยกันนับถอยหลังเปิดงานกับเรานะคะไปพร้อมๆกันนะคะถ้าพร้อมแล้วค่ะนับเลยนะคะ5 4 3 2 1 ค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นการเปิดงานนะคะพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนลดดกซื้อง่ายถูกใจใกล้บ้านที่ภาคใต้ของเรานั่นเองค่ะและลำดับถัดไปนะคะเดี๋ยวดิฉันขอเรียนเชิญค่ะคุณนฤมลอมรรัตน์วิทยาค่ะผู้จัดการห้างโอเดียนหาดใหญ่นะคะได้ให้เกียรติขึ้นมาถ่ายรูปกับเราด้านบนเวทีค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ในช่วงนี้นะคะก็จะขอเชิญสื่อมวลชนทุกท่านเลยค่ะมาเก็บภาพนะคะแห่งความประทับใจค่ะแล้วก็เป็นภาพแห่งความทรงจำดีๆของเรานะคะในวันนี้ค่ะที่เราได้จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญด้านบนเวทีค่ะมองกล้องกลางนะคะนับ1นับ2นับ3ยิ้มสวยๆหวานๆเลยค่ะ อีกหนึ่งรูปนะคะ นับ1นับ2นับ3ขอกดไลค์ด้วยได้ไหมคะ1 2 3ค่ะเป็นการจัดงานที่ดีมากๆเลยนะคะกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ค่ะลำดับถัดไปค่ะดิฉันขอเรียนเชิญนะคะผู้ประกอบการค่ะสินค้าโอท็อปนะคะพร้อมทั้งธุรกิจและ SME นะคะได้ขึ้นมาร่วมถ่ายภาพกับเราด้านบนเวทีค่ะพร้อมทั้งสินค้าผลิตภัณฑ์ของท่านด้วยนะคะขอเรียนเชิญเลยด้านซ้ายด้านขวาขึ้นได้เลยค่ะ
การจัดงานเขาก็จะมีแบบประเมินให้ทางผู้ประกอบการเนี่ย ประเมินความพึงพอใจในลักษณะของการจัดงานนะครับ ว่า ตรงไหนดีไม่ดีอะไรยังไงนะครับ ผมก็ได้เขียนคอมเมนต์ลงไปนะครับ แล้วก็ฝากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนก็ตาม ถ้ามาจัดงานในลักษณะแบบนี้เนี่ย ที่มีการนำผู้ประกอบการ SME ผู้ประกอบการท้องถิ่นนะครับ OTOP ต่างๆเนี่ยเอาสินค้ามาโชว์มาแสดงสินค้า แล้วเพื่อที่จะให้ประชาชนได้มีโอกาสได้เลือกซื้อสินค้า handmade หรือสินค้า ผมถือว่าเป็นคุณภาพเนี่ย น่าจะไปจัดลงในห้างมากกว่า มันจะเหมาะกว่านะครับ กลุ่มเป้าหมายจะได้กว้างขึ้นนะครับนั่นเอง ส่วนการจัดงานในครั้งนี้เขาจะมีเรื่องของการ matching ก็คือหลาย ๆ ท่านนะครับที่ไม่ได้อยู่ในอำเภอหาดใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ทราบว่าทางหาดใหญ่เนี่ยก็จะมีห้างโอเดียนนะครับ ชาวหาดใหญ่จะรู้จักห้างโอเดียนนะครับ เป็นห้างท้องถิ่น ซึ่งทางห้างโอเดียนเนี่ยทางผู้บริหารเขาก็มาในงานนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เขาก็เปิดโอกาสนะครับให้ผู้ประกอบการ SME หรือว่าผู้ประกอบการท้องถิ่นเนี่ยถ้าท่านใดมีสินค้าที่คิดว่าตัวเองมีศักยภาพในการผลิต มีคุณภาพที่ถึงนะครับ คุณภาพที่ทางห้างเขากำหนดเนี่ยก็เขาก็ให้ไปคุยกันนะครับ เหมือน matching กันนะครับ ลองไปคุยดูนะครับว่าจะเข้าเงื่อนไขของห้างไหมเพราะว่าก็เข้าใจว่าทางห้างเนี่ยทางห้างโอเดียนเนี่ยเขาก็คงมีเงื่อนไขนะครับ ว่าถ้าจะเข้าไปวางสินค้าของเขาเนี่ยจะต้องมีอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทาง เจ้าของหรือว่าทางผู้บริหารของห้างโอเดียนเนี่ยเขาฝากบอกมาเลยนะครับว่า จะไม่มีค่าฝากวางนะครับ คือเขาไปวางได้เลยนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขก็คือต้องเป็นไปตามที่เขากำหนดคุณภาพสินค้า รูปแบบหรืออะไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิดว่าผ่านเกณฑ์ปุ๊บเนี่ยจะไม่มีค่าฝากวางว่าอย่างนั้นเถอะก็เข้าไปวางได้นั่นคือทางหนึ่ง ส่วนอีกทางหนึ่งก็คือว่าผู้ประกอบการด้วยกันเองนะครับเพราะว่า หลายๆธุรกิจนะครับก็ต้องมีการใช้วัตถุดิบ ในการผลิตแน่นอนอย่างพวกทำของกินนะครับก็อาจจะต้องมีการหาวัตถุดิบที่มันสดสะอาดใช่ไหมครับอย่างถ้าเป็นงานกระเป๋าผ้างานเสื้อผ้าอย่างของผมหรืออย่างของอีกหลายๆเจ้าเนี่ย เขาก็อาจจะต้องมีการหาวัตถุดิบเรื่องผ้านะครับไม่ว่าจะเป็น ผ้าหรือเป็นอุปกรณ์ในการทำชุดทำกระเป๋าอะไรก็ตามเนี่ยการมาออกงานในลักษณะแบบนี้เนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ยเราจะไปเจอผู้ร่วมธุรกิจนะครับ ที่เขาจำหน่ายสินค้า บางตัวหรือบางชิ้นนะครับที่เราจำเป็นจะต้องสั่งเข้ามาเพื่อทำเอามาทำในธุรกิจของเราเนี่ยก็เกิดการแมทชิ่งนะครับหรือว่าแลกเปลี่ยนกันนะครับแทนที่เราจะไปซื้อ สั่งจากกรุงเทพหรือสั่งจากที่อื่นเนี่ยเราก็เกิดการสั่งซื้อกันเองภายในกลุ่มนะครับนั่นเองก็เป็นการ เหมือนกับว่าเป็นการส่งเสริมซื้อขายกันซึ่งกันและกันนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปหาซื้อไกลนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการหมุนเวียนนะครับ ในธุรกิจในภาคส่วนธุรกิจในท้องถิ่นในอำเภอไปในตัวนะครับภาครัฐนะครับทุกภาคส่วนก็พยายามที่จะส่งเสริมให้ผู้ประกอบการหรือว่า SME ไทยเนี่ยเติบโตนะครับก็โดยการจัดงานในลักษณะแบบนี้ขึ้นมาบ่อยๆนะครับ สถานที่ก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ก็ต้องขอบคุณจริงๆก็ต้องขอบคุณนะครับทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับของทางกระทรวงพาณิชย์ที่จัดงานในลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะครับ จุดไหนที่มันรู้สึกว่ามันยังไม่ลงตัวนะครับไม่ถูกใจยังไม่อะไรยังไงเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับก็ค่อยๆปรับค่อยๆคอมเมนต์กันไปนะครับผู้จัดเขา ได้รับเสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการผมว่าครั้งหน้าเขาก็คงจะปรับลักษณะงานนะครับรูปแบบการจัดงานเนี่ยให้มันเข้ากันนะครับให้เขา
นาทีทองค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญนะคะทุกท่านเลยค่ะแวะเข้ามานะคะใกล้ๆเวทีได้เลยใครจะ
เรียกว่าให้เข้ากับ ความต้องการของทางผู้ ประกอบการไปในตัวนะครับ ก็ฝากทิ้งท้ายไว้นะครับ
รับนะคะสินค้าชิ้นไหนแบบไหนบอกน้องได้เลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราขอซาวแบบสนุกๆหน่อยนะคะรอบนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดตัวกันค่ะที่กระเป๋าสวยๆนะคะกระเป๋าสวยๆต้องขออภัยด้วยถ้าสมมติว่าน้องจำราคาผิดพลาดไปตะโกนขึ้นมาบอกได้เลยนะจ๊ะพ่อจ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าอ่ะตอนนี้นะคะเป็นกระเป๋าแคนวาสค่ะซึ่งความดีงามของเขาค่ะมีความทนทานค่ะสามารถพกพาได้นะคะไปซื้อของค่ะใส่กระเป๋าได้แบบเรียกได้ว่าบรรทุกของหนักได้อ่ะใครอยากได้ตอนนี้นะคะลดราคาพิเศษจากเท่าไหร่นะคะพี่จ๋า220 บาทวันนี้เหลือ200 บาทนะใครจะรับ200 บาทจ้า200 บาทนะคะจาก220 บาทเหลือ200 บาทค่ะตัวนี้นะคะเป็นกระเป๋าดีไซน์สวยเก๋จ้ะแล้วก็ที่สำคัญเป็นกระเป๋าแคนวาสนะคะมีความทนทานค่ะบรรทุกของนะคะใส่ของได้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะใครอยากได้นะคะยกไม้ยกมือเลยค่ะรับไหมคะรับไหมคะตัวนี้ใครจะรับรีบเลยจ้ะรีบเลยอ่ะอันนี้นะคะมาเพิ่มใช่ไหมจ๊ะอ่ะมาเลยจ้ะ นะคะเดี๋ยวเราถัดมาเลยดีกว่า กระเป๋าแคนวาสใครบอกว่านะคะตัวนี้เนี่ยอาจจะใหญ่ไปเรามี choice ให้คุณเลือกค่ะเรามี choice ให้คุณเลือกนะคะตอนนี้กระเป๋าแคนวาสนะคะจาก220เหลือ200 บาทนะคะมีเวลาให้ทุกท่านได้ตัดสินอกตัดสินใจนะคะอยู่ที่15 นาทีเท่านั้นใครสนใจค่ะเรียนเชิญได้ที่ร้าน Phapanrim นะคะ Phapanrim ค่ะตอนนี้200 บาทนะคะ200 บาทค่ะกระเป๋าอีกหนึ่งใบค่ะนะคะแนะนำเลยตัวนี้จากราคาปกติ199 บาทสวยงามแบบนี้นะคะมีเพียงแค่ใบเดียวในโลกค่ะคุณซื้อไปก็ใบเดียวในโลกนะจ๊ะตอนนี้จาก199 บาทเหลือเพียงแค่129 บาทค่ะใครจะรับไหมคะ129 บาทจ้ะมาเลยจ้ะ129 บาทนะคะมีเวลาให้15 นาทีเท่านั้นนะคะ15 นาทีเท่านั้นรีบวิ่งขึ้นมาเลยนะคะตอนนี้ไม่ต้องแย่งกันนะคะพี่หามีใบเดียวมีใบเดียวนะคะตอนนี้129 บาทค่ะ129 บาทนะคะอ่ะ
ก็เป็นอันจบไปอีกหนึ่งงานนะครับกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าของกระทรวงพาณิชย์นะครับ ก็เรียกว่ารัฐก็พยายามส่งเสริมให้ผู้ประกอบการท้องถิ่นนะครับหลังจากที่ ผ่านพ้นช่วงโควิดไปเนี่ยจริงๆอย่าเรียกว่าผ่านพ้นไปก็ไม่ถูกนะครับเพราะว่าทั่วโลกเนี่ยสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยยอดผู้ติดเชื้อ ถือว่าดีนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าอย่างน้อยผู้ติดเชื้อในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจะต่ำหรือว่าไม่มีเลยนะครับตอนนี้ก็กลับเข้าสู่สภาวะเหมือนกับว่าพยายามส่งเสริมให้คนในท้องถิ่นนะครับหรือว่าคนในประเทศเนี่ย ออกมาเที่ยวนะครับมาจับจ่ายใช้สอยกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการของทางหน่วยงานรัฐบาลนะครับที่ออกมาส่งเสริมเอาเป็นว่ารอบนี้ของทางเพจ Phapanrim เราเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณนะครับไปทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าของกระทรวงพาณิชย์นะครับ ที่จัดงานในลักษณะอย่างนี้ออกมาให้กับผู้ประกอบการท้องถิ่นแล้วก็แต่ละภูมิภาคเนี่ยได้มีช่องทางนะครับในการจำหน่ายสินค้านะครับเอาไว้จนกว่าเราจะมีงานลักษณะอย่างนี้ออกมาอีกนะครับเราก็จะตามเก็บภาพบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นงานของกระทรวงไหนก็ตามนะครับที่ออกมาส่งเสริมทางผู้ประกอบการเนี่ยเราก็จะเก็บภาพแล้วก็มานำเสนอในเพจของทาง Phapanrim ให้กับทางเพื่อนๆนะครับที่ติดตามเนี่ยได้ชมกันนะครับรอบนี้เนี่ยเราจะทิ้งท้ายนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศ บริเวณ ตรงหน้าลีการ์เด้นนะครับ ทิ้งท้ายนะครับ บรรยากาศของงานในวันนี้เนี่ยด้วยภาพบรรยากาศรอบๆของบริเวณทางโรงแรมให้ชมนะครับผมสวัสดีครับ